สวัสดีครับ เช้าวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรากำลังจะเดินทางไปยังภาคใต้เพื่อท่องเที่ยว และการบินนะครับ ก็ประมาณครึ่งเดือนครับ จึงจะกลับ ตอนนี้ปทุมก็ฝนตกนะครับ ตกพรมพรม
ไทดอยชุ่ม
ไทดอยชุ่มฉ่ำบินไม่ได้ถ้าบินไทดอยเหงาหน่อย ตอนนี้เราก็มาถึงที่อำเภอปราณบุรีนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมง วันนี้เราเดินทางไปใต้นะครับ มีผู้ร่วมชะตากรรม ไปด้วยอีกคนหนึ่ง เป็นบังนะครับบัง
เกษตร
บังเกษตร
ผู้ร่วมวิบากกรรมครับ
เลยไม่เหงาครับ วันนี้ขับรถตามหลวงพ่อ เดี๋ยวเราจะ ไปหาที่บิน
บางวสองไหมคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงชายทะเลบางสะพานแล้วนะครับ วัดไอ้สำนักสงฆ์ที่เราเคยมาบินกัน take off กันที่นี่ เดี๋ยวเราจะแวะดูหน่อยนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง บรรยากาศ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตก อากาศก็โปร่งนะครับแต่ว่าเรื่องลมก็ เหมือนจะลมนิ่งๆนะครับ โอ้ครับโล่งโจ้งเลย ไม่มี ต้นหญ้าเลย อนุวัฒน์ครับนี่ครับที่เรามาบินกัน นี่อนุวัฒน์ take off อยู่ หน้าเนี่ยเป็นเกาะเนี่ย นี่ครับชายหาดชายทะเล อำเภอบางสะพานข้างหน้านั้นเกาะทะลุนะครับ ตอนนี้ผมกับบังก็มาถึงแล้วนะครับ ชายทะเล อำเภอบางสะพานนะฮะ ลมบกสู่ทะเล ลมตอนนี้ก็เป็นลมบก เบาๆครับเบาๆ พอจะ take off ขนานกับหาดได้ไหม ลำบากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ บริเวณจุดแรกที่เรามากันก็คือบริเวณชายทะเลของอำเภอบางสะพาน จุดตรงนี้เป็นจุดที่ อยู่ที่สำนักสงฆ์เอ่อสำนักสงฆ์สงฆ์ บ้านต้นตาลนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นจุดที่ take off แล้วก็ใช้บริการของทางวัดอยู่นะครับวันนี้เนี่ยบรรยากาศก็คือลมมันเป็นลมบกครับ ลมบกมาทางนี้ ไม่ใช่ลมทะเล การ take off ก็ น่าจะไม่โอเคแล้วฮะ ถ้าจะวิ่งแนว หาดทรายก็ <laughs> ลมลมตีข้างนะครับ ลมตีข้างไม่โอเค ที่เห็นนั่นก็คือเกาะทะลุนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทั่วๆไป บางเกษมครับ สองคนวันนี้ ให้อาสาสมัครนะครับ ขึ้นไปอยู่บนหอคอย เรามาลุ้นกันว่ามันจะกระดกลงไหมครับ หากกระดกลงเราก็มีการเฮกันนะครับ สู้ๆหน่อยคุณสู้สู้คุณเล็กสู้สู้คุณเล็กสู้สู้ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกอีก อีก อีกหน้าอีก <laughs> อีกหน่อย โอ้ โอ้เดี๋ยว ตอนนี้บังเกษมไปสำรวจพื้นที่นะครับ ว่าจะ take off ตรงนี้ได้ไหม โน่นครับเกาะทะลุ ฝั่งแดงที่เราจะบินไปก็คืออยู่ตรงด้านโน้นนะครับ ฝั่งแดง ซึ่งตรงนี้ผมจะบินประจำประจำ เย็นนี้เราก็มาถึงปากน้ำหลังสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ลมมาจากทะเล ลมศูนย์ถึงหนึ่งครับ เบามาก และแล้วเราก็มาถึงปากน้ำหลังสวนนะครับ ลมดีครับ ลมดี ลมมาจากทะเลด้วย take off ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เรายังไม่บินนะครับ จะพรุ่งนี้แทนนะครับ เนื่องจากเมื่อยขับรถเมื่อยครับ พรุ่งนี้เจอกันเล่นแต่เช้าเลยพรุ่งนี้บิน นี่ครับ ลมมาจากทะเลครับ ดูกิ่งโพไหวๆ ลมดีเลยครับ ลมดีน่าบินมากๆ แต่เสียดายเมื่อย
น้องออสมาไกล จากเมืองกาญบ่อพลอย ออสบ่อพลอย มาไกลโลด